สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเนี่ยนะ วันนี้ไม่มาเล่นเกมนะ วันนี้เนี่ยผมจะมีการมาทำการสอนอ่า ก็ ตาม ชื่อคลิปแหละนะครับ ก็ให้คุณทำอย่างนี้ครับผมนะวิธีการเซฟรูปตัวละครใน Roblox การแต่งตัวครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยก่อนนะ เราจะเข้ามาหน้า Roblox กันครับ สมมติว่าผมก็เข้าอวตารเข้าอวตารกดตรงนี้กดตรงไหนก็ได้แต่กดตรงเนี้ยเข้าอวตารปุ๊บ วิธีเนี้ยเป็นวิธียากมากผมครับ ยากสุดๆเลยครับผมนะซึ่งเป็นการแต่งเก็บการแต่งตัวอย่างนี้ผมนะแบบเราจะเซฟรูปอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูนะเดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนนะการให้กลับเหมือนเดิมก็ทำอย่างนี้ อันนี้รู้กันแล้วนะแต่มันยากเกินคุณนะมันยากจริงครับผมความรู้ อืมปึ๊บอ่าอย่างนี้สมมติว่าเราจะแต่งตัวอย่างนี้ครับผมนะอ่าผมขอแต่งตัวโชว์ก่อนนะ อย่างเช่นผมจะแต่งตัวอย่างนี้ครับ อืมอย่างนี้นะ เอาอันนี้ออกปึ๊บ นี่สาธิตนะปึ๊บอย่างนี้ ยากมากคุณ แต่งแต่งเงี้ยแต่ว่าผมแต่งเงี้ยอันนี้ผมจำลองให้ดูนะ แล้วก็ผมทำอย่างนี้นะคุณ ดูเลยจะเซฟรูปนะ ให้เราเข้าไปหน้าอ่า หน้านี้ มันจะมีตรงเนี้ยซึ่งกดตรงนี้ครับแล้วมาตรงนี้ หรือเข้ากดตรงนี้เพื่อเนี่ยมันจะเป็นการโชว์การอวตารของเรานะ แต่ถ้ากดตรงนี้ สื่อภาษาอังกฤษนะภาษาไทยไม่รู้ กดปุ๊บนี่ครับ วิธีนี้ขั้นตอนนี้จะยากแล้วคุณนะขั้นตอนยากคือตรงนี้ครับผมว่าให้เรา กรอกในชื่อผมมาเพิ่มกดตรงเนี้ยให้เราเขาจะถามว่าให้เราแบบเซฟรูปเนี่ยคือกรอกชื่อตรงเนี้ยให้เรากรอกนี่ครับจำไหมกรอกเนี่ยคุณ อืมตามนั้นแหละ ผมพูดเล่นคุณมากรอกกระเป๋าได้เอากรอกอย่างเช่นผมเอาอย่างนี้ เขาว่าเนปจูนอ่านี่นะแล้วให้คุณกดตรงเนี้ยเซฟรูปปุ๊บ นี่มันก็จะโผล่มาแล้ว นะครับ ต้องโหลดนิดนึงอ่า นี่กลับมาแล้ว อันนี้ผมจะวดผมจำลองนะแต่ว่าผมกดหน้านี้ก่อนนะจำลองก็ปึ๊บนะ มาด้านนี้ปุ๊บใช่ อันนี้ไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเราว่าเฮ้ย เราอยากกลับ เอาตัวละครเดิมอ่ะขี้เกียจกลับไปแต่งตัวเราก็ทำอย่างนี้ เราก็มาอย่างนี้นะ ที่เดิมเหมือนเดิมปุ๊บอ่ะแล้วกดหน้าอวตารปุ๊บ มันก็จะให้เลย แล้วก็กลับมาเป็นแบบนี้ได้ วิธีนี้ยากมากผมอะคือโคตรยากเลยคนวิธีนี้ผมอะเรามาทำกันดูนะ ยากก็เหี้ยแล้วสัตว์ <laughs> เอาว่าคลิปนี้เนี่ย ก็ผมแค่มาสอนเล็กๆน้อยๆนะคือไม่มีใครมาสอนหรอกตัวการลบเนี่ยเขาทำอย่างนี้ ลบตรงนี้บอกว่า ลบลบไปเนี่ยมาลบก่อนนะโอเคครับไอ้การลบนะกดตรงนี้ปุ๊บ นี่จะเป็นการลบอวตารของเราเลยนะตรงเนี้ยลบอวตารเรานะ ตัวตรงอื่นเนี่ยเขาอย่าไปกดมันแล้วกันผมไม่รู้ไม่อยากไปกดผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเนี่ยคือการลบอวตารนะ ไม่ลบอวตารเนี้ยแบบลบไอที่เราออกไปเมื่อกี้ผมทำออกเมื่อกี้ผมแค่ตัดไปเฉยเอาว่าคลิปนี้มีเท่านี้คือจบตรงนี้ก่อนนะ โอเคครับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยผมนะหรือใครไม่ชอบเนี่ยก็มากด dislike ผมด้วยเหมือนกันเป็นกำลังใจให้คุณนะครับแต่วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมแล้วก็ขอเล่นเกมให้สนุกนะครับ